เดี๋ยวนะพี่ต๊อดกับชายมาถึงก็เล่นเกมกันเลยเหรอ
ผมรอเข้าฉากเนาะใช่ไหมต๊อด
ใช่ พูดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเรา
เริ่ม
เอ้ยเจ้าชายเกมเนี้ยมาแข่งกับพี่ต๊อดได้
ผมเข้ามาลองเล่นนานละ
นี่เป็นไงโอ้ ง่ายๆพี่ต๊อดก็เล่นได้ ไง
เมื่อกี้ยังติดหล่มอยู่เลยนะพี่ต๊อด
เอาผมมีฝีมือครับ อ้าวไปดิว้าว
ขอความคิดเห็นเกี่ยวกับลูกศิษย์คนนี้หน่อยชาย
คือเขานำอาจารย์ไปได้ไงครับผมแค่2,800เขาไป6,000กว่า
อ้าว
อ้าว
ปากดีอย่างนี้นะต้องโชว์รองเท้าซะแล้วฝากเจ้าอ้วนซื้อ
เออเอามาจากไหนอ่ะ
ฝากเจ้าอ้วนซื้อ
แล้วเอามาทำไมอะคะพี่ต๊อด
เอามาอวดเขา
ฮ่าฮ่าฮ่าถึงจะอยู่ในใจใครบ่ได้แต่ก็มีรองเท้าใส่โว้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนหน้า
พื้นสีส้มไม่ต้องกินข้าวต้มก็ได้ เคยยินคำนี้ป่ะ
ปากดีนักเหรอปากดีนักเหรอถึงจะอยู่ในใจใครไม่ได้แต่มีรองเท้าใส่เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนหน้า
พื้นสีส้มด้วยถึงจะไม่ได้กินข้าวต้มก็ตาม
เหมือนไหมเหมือนที่ผู้กำกับได้ดูไหมคะ
ก็คล้ายๆนะมีคำว่าข้าวต้มด้วยนะ เป็นยังไงรองเท้าส้มข้าวต้มไม่ต้องกิน
อะไรพูดอะไร
เดี๋ยวตะเลงรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาเข้าไปขายแป๊บเดียว
มันจะขายได้เหรอ
โธ่ขนมเคี่ยวพี่แดกอะนะขายได้อยู่แล้วแป๊บเดียวเอง
อ้าวโดนทิ้งเหรอ
แล้วผมต้องยืนร้อนๆอยู่ตรงนี้แล้วเขาเข้าไปในแอร์เย็นๆนะ
แล้วคุณไม่เข้าล่ะ
วันนี้ฉันคือคู่จิ้นช่วยแฟนขายของ ต้องขายขนมเคี่ยวพี่แดกให้หมด
ให้ผมช่วยไหม
โอ้ยบอกว่าไม่ต้องไงก็พริบตาสองทีก็หมดแล้ว
มั่นใจด้วยกระพริบตาสองทีขายหมดแกจะขายใคร
ขายแกไง
อ้าว
หาน้องปุ๊กอ่ะ
โธ่แล้วจะเข้ามาทำไมเนี่ยหนูกำลังจะกระพริบตาครั้งที่สองเลย
เอาหาน้องปุ๊ก เป็นไรกระพริบตาทำไมอ่ะ แมงวันมันวิ่งเข้าตาเหรอ
อ้าว
โทรไปก็ไม่รับไลน์มาก็ไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบมันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไง
เอาไม่ได้เปิดเสียงอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนูก็งอนอยู่ด้วยนะคะ
งอนเรื่องอะไรอ่ะ
การที่เราจะง้อสาวนะต้องซื้อขนมเคี่ยวพี่แดกไปง้อและเดี๋ยวหนูจะกระพริบตาสองทีเห็นไหม
ลองดูซิทำได้ป่ะ
เอาไหนกระพริบตาสองทีแล้วขายหมดอ่ะไม่เห็นหมดเลย
เอางอนอยู่ไม่ใช่เหรองอนไม่ใช่เหรอ
หนูงอนอยู่ค่ะแต่หนูคุยกับเจ้าโล
อ้าวคุณขี้โม้เหรอฮะ
ฉันไม่ได้ขี้โม้คุณก็รอดูสิ เน่พี่ต๊อดจัดไปดิขนมเคี่ยวพี่แดกมีหลายสีหลายสไตล์
จัดไปดีราคาเท่าไหร่
จัดไปสิพี่ต๊อดเอากี่อันดีคะ
เดี๋ยวโทษ
เริ่ม
จัดไปสิพี่ต๊อดเอากี่อันดีคะ
ถ้าไม่เจอพี่แดกตัวจริงอะนะก็ไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ
เออจริงงั้นไปหาพี่แดกตัวจริงมา
เชื่อหน่อยแน่คิดว่าดันหาพี่แดกตัวจริงมาให้ดูไม่ได้เหรอเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ฉันหน่อยแน่ นี่คิดว่าดันเนี่ยไปหาพี่แดกตัวจริงมาให้ไม่ได้หรอ
ก็ไปหามา
เออไปหามาเลย
ได้
เริ่ม
เอ้าก็เขาบอกว่าถ้าไม่เห็นพี่แดกตัวจริงเขาก็จะไม่ยอมซื้อ
สุดท้ายผมก็ต้องมาช่วย
ก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวขายเอง
เริ่ม
เฮ้ยพี่แดกตัวจริงมาแล้วช่วยสนใจกันหน่อย ถามอะไรตอบได้
ได้เฮ้ยไม่ใช่คุณ
เดี๋ยวไม่ใช่ปอบเอามือลง
สรุปคุณเป็นผีอะไรฮะ
อ๋อผมเป็นผีกระหัง
เดี๋ยว คุณเปิดเผยหน้าที่แท้จริงแล้ว
ก็ ผมมองไม่เห็นกล้องอะนะเดี๋ยวกล้องไม่เห็นหน้าผมด้วย
เหรอ
พี่แดกเดินไปหาเขาดิเขาไม่เชื่อ
เขายังไม่เรียกเลย ช่วยซื้อขนมหน่อยครับโอ้ยอย่าเท้า จะซื้อดีไหมเนี่ย ซื้อครับ ซื้อก็ได้ เอาใหม่นะเอาใหม่
เปลี่ยนสี่
เอาใหม่นะ น้องปุ๊กน้องปุ๊กเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเลย
แล้วมาเขี่ยหัวทำไมอ่ะ
ไม่เคลียร์หูทำไมคะ
2 บวก 2นั่นนั่นนั่นเร็วๆมาดูมาดู2 บวก 2เป็น นี่ไงนี่ไงดูเร็วดูเร็ว
ตัวจริง <laughs> ตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงอะไร
ทุกครั้งที่เล่นกับพี่แดกจะต้องซื้อขนม1 อัน เมื่อกี้เล่นไป4 ครั้งก็4 อัน อันเท่าไหร่พี่แดก
5 บาทเก็บตังค์มา20
โอเค
นี่พี่แดกขอถามอะไรหน่อยดิ อ๋อต้องเก็บตังค์ก่อน
เด็กคนนี้มีสัมมาคาราเต้
คารวะ อ๋อแล้วไม่ใช่เสียงเล็กแล้วเหรอ
เวลาพี่แดกขายของได้จะเสียงเข้ม
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมจ่ายไป20ยังไม่ได้สักอันเลย
โอ้ยก็หยิบไปสิพี่ต๊อดงอแง
เสียนะ
อ้าว มองไม่เห็นอ่ะ
เอา ตาก็มีทำไมไม่ดูคะ
เอ้ยอย่าดีดเยอะเดี๋ยวมันหลุด
เนี่ยเหรอ
โอ้ดูลำบากมากนะครับแดคูล่าตอส
ใช่เอาอากมากเลยการกินเนี่ย
มีใครจะอุดหนุนขนมเคี่ยวพี่แดกอีกไหม
อยากถามอีกอะแต่ตังค์ไม่มีแล้ว
เอ้ยไม่มีทางเล่นๆพี่แดกเหนื่อย
พี่แดกไม่เหนื่อยหรอก ก็ใครที่อยากถามอะไรพี่แดกอีกก็เจอห้องเจ้าชายได้นะจะไปขายที่นั่นอ่ะ
อ๋อ
เอาหาอะไรก็เนี่ยยังไม่หมดเลยคู่จิ้นช่วยแฟนขายของเนี่ย เอานี่ เปลี่ยนหน้ากากหน่อย
โอ้โหค่าหน้ากากแพงกว่าค่าของแล้ว
เอามันต้องลงทุน เอาแล้วเดินไปตรงๆอย่างนั้นไม่ใส่หน้ากากก่อนนะ
โอ้ยยุ่งยากจริง
เดี๋ยวยุ่งยากอะไรนี่เขาขายคนเดียวเลยนะเนี่ยเตงไม่ต้องทำอะไรเลย
เลอ
เริ่ม
ข้าคือแดร็กคูล่าเป็นราชาของเมืองไทยทั้งปวง
ใครพูดอะไรจะตบกระโหลกปิวเลย
แกพูดอย่างนี้ได้ไง
แกพูดอย่างนี้ได้ไง
มายืนทำไมตรงนี้อะคะรอเล่นเกมเหรอ
กี้คุยกับใครอะ
คุยกับพี่แดก
เอาแดกมาดิ
เริ่ม
อ๋อ ในที่สุดแกก็กลัวข้าแล้วใช่ไหม
เจ้าอ้วนเอาหน้ากากมาใส่เล่นทำไม
เริ่ม
15 บาทก็จะได้3เชลเอานี่ไปเลยภู เหลือง ฟ้า
ซื้อ3แถม1
อะไรอะไร ว้า
คนขายก็ยังไม่บอกเลยแถมเองซะแล้ว
เอาไป
พี่แดกคันจังเลยอ่ะโดนยุงกัดนะ
เอาเป็นแดร็กคูล่าไม่ต้องยุงกัดหรอก
แบ่งให้พี่แดกกันหนึ่งสิ
ใส่หน้ากากอยู่กินไม่ได้ ผมมี3สีกินสีไหนดีม่วงเขียวส้ม
เฮ้ยชมพูเหลืองฟ้า
ตาดีนะพี่แดกน่ะ
พี่แดกเขามีจิตสัมผัสในการมองเห็น
เขาก็มีตานี่ครับ นี่คือลิ้นภาษาอังกฤษคือ rinse ได้กินสินะผมกินเลย แดกคุณไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
จังหวะที่พวกมันเล่นกันกี้ก็กิน
ฉันก็ต้องกินเหมือนกัน
เไวเหมือนกันเหรอ
เอ้าก็พวกมันเล่นกันอยู่อันเนี้ยไว้ขายส่วนอันเนี้ยของฟรีไว้กินก็ต้องรีบดิ
เลิก
โว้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 
โอ้
โว้โว้
โอ้
โว้
โอ้เฮ้ยพูดอะไร
ผมจะบอกว่าขนมคุณอ่ะโดนแย่งไปแล้ว
เอ้าแล้วไม่บอก
ผมบอกแล้วเป็นภาษาแดร็กคูล่า
เอา
เขาบอกใครยังกิน
ใครยังกิน
ใครยังกินใครยังกิน
อ้าวสุกเกินไป
ส่วนไอแดร็กคูล่าโอเคจับมือ
ส่วนไอแดร็กคูล่าจับมือ
โอเค
โอ้โหซื้อซัดกันใหญ่เผ็ดเหรอ
อ้าวอะไรอะไรอะไร
ฮะ
อะไรอะไร
อ๋อน้ำลายมันไหล
อ๋อ
อย่าลืมไปดูคลิปเจอกันด้วย
ก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มๆกันด้วยเนอะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ